สำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติ นิ่งเฟิงจื้อ นิ่งเฟิงจื้อ เจ้าสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติ พ่อของนิ่งหรงหรง เคยเป็นอาจารย์ของเสี่ยชิงเหอ สนับสนุนราชวงศ์เทียนโต่ว ให้การสนับสนุนด้านการเงินกับสำนักถัง สังกัดตระกูลหอแก้วเจ็ดสมบัติ ตำแหน่งเจ้าสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติ วิญญาณยุทธ์หอแก้วเจ็ดสมบัติ สายสนับสนุน ระดับเจ็ดสิบเก้า ทักษะ ทักษะวงแหวนที่สอง เจ็ดสมบัติเลื่องชื่อ สองเรียกความเร็ว ความสามารถเพิ่มความเร็ว ทักษะวงแหวนที่สาม เจ็ดสมบัติเลื่องชื่อ สามเรียกวิญญาณ ความสามารถเพิ่มพลังวิญญาณ ทักษะวงแหวนที่หก เจ็ดสมบัติเลื่องชื่อ หกเรียกเพิ่มพูน ความสามารถเพิ่มคุณสมบัติฟื้นฟูรักษา ทักษะวงแหวนที่เจ็ด กายแท้เจ็ดสมบัติ ความสามารถลดการใช้พลังวิญญาณจากการใช้ทักษะ ทักษะตระกูลควบคุมแบ่งใจ สมบัติกระจายแก้ว ความสามารถ ความสามารถในการควบคุมทักษะได้พร้อมกันหลายทักษะ และซัพพอร์ตได้พร้อมกันหลายคน
会心痛，依然奋勇去战斗。再叫英雄抬头，乱一战不休，回首，你在我左右，击溃命运的诅咒，让故事不朽。
กู่หลง กู่หลงเป็นผู้อาวุโสสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติ รักและเป็นห่วงนิ่งหรงหรงมาก มักจะทะเลาะกันกับเฉินซินอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของนิ่งหรงหรง สังกัดตระกูลหอแก้วเจ็ดสมบัติ ตำแหน่งผู้อาวุโส วิญญาณยุทธ์กระดูกมังกร สายโจมตีระดับเก้าสิบห้า ทักษะ ทักษะวงแหวนที่สี่ คุกกระดูก ความสามารถกระดูกผุดขึ้นมาจากพื้นขังศัตรู ทักษะวงแหวนที่เจ็ด กายแท้วิญญาณยุทธ์ ทักษะวงแหวนที่เก้า มังกรกระดูกศักดิ์สิทธิ์ ความสามารถเป็นร่างมังกรขนาดใหญ่ เฉินซิน เฉินซินในวัยเจ็ดสิบสองได้เข้าสู่ระดับที่เก้าสิบสอง ในปีเดียวกันพ่อของเฉินซินได้ท้าประลองกับเซียนเต้าหลัวและเสียชีวิตในที่สุด ก่อนเสียชีวิตพ่อของเฉินซินได้บอกถึงความแตกต่างระหว่างระดับที่เก้าสิบเก้ากับเก้าสิบเจ็ดนั้นห่างกันเพียงใด หลังจากนั้นอีกสิบปี เฉินซินได้บรรลุระดับที่เก้าสิบหกและพัฒนาเข้าสู่ระดับเก้าสิบเจ็ด ในเหตุการณ์ที่สำนักวิญญาณยุทธ์ถูกบุกถล่มที่สำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติ สังกัดตระกูลหอแก้วเจ็ดสมบัติ ตำแหน่งผู้อาวุโส อายุหนึ่งร้อยหนึ่งปี วิญญาณยุทธ์กระบี่เจ็ดสังหาร สายโจมตี ระดับเก้าสิบเจ็ด ทักษะ ทักษะวงแหวนที่สอง กายดุจกระบี่ ความสามารถทักษะการป้องกัน ทักษะวงแหวนที่สาม ดุจปีกกระบี่บิน ความสามารถใช้กระบี่เป็นพาหนะในการบิน ทักษะวงแหวนที่ห้า พลานุภาพสะเทือนรอบทิศ ความสามารถกระบี่เจ็ดเล่มป้องกันการโจมตีรอบทิศ ทักษะวงแหวนที่หก หมื่นกระบี่หวนตระกูล ความสามารถกระบี่นับหมื่นพุ่งโจมตีศัตรูพร้อมกัน ทักษะวงแหวนที่เจ็ด กายแท้วิญญาณยุทธ์ ทักษะวงแหวนที่แปด แยกภูผาถมทะเล ทักษะวงแหวนที่เก้า เทพและปีศาจแยกเป็นสอง แยกอากาศเป็นช่องว่าง มีดาบนับไม่ถ้วนโจมตีศัตรู ทักษะอื่น กระบี่ลมปราณ ไอสังหาร ความสามารถในการควบคุมกระบี่ระยะไกล วิชากระบี่วาลุ หลินหยุนจือ กระบี่เหล็กไร้เทียมทาน วิชากระบี่วาลุ หลินหยุนจือ สิบเก้าหางล่าพระจันทร์ วิชากระบี่วาลุ หยินหยุนจือ ซ่อนคมพันเล่ม คลิปจบแล้วฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ